เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 18 เมษายนที่ผ่านมากับเลข 1551 เลขเด่นประจำวัน และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันอังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน วันพฤหัส และวันเสาร์ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไปนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 16574 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ในด้านของการงาน งานค่อนข้างหนักนะคะ หรือถูกเอาเปรียบในการทำงาน มีศัตรู มีปัญหาเพิ่ม ดังนั้นอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ต้องมีสติแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไป ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ มีปัญหายุ่งยากในเรื่องของเงิน ระวังจะโดนโกงนะคะ ไม่ควรลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ ให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่นะคะ หรือโอนให้แม่เป็นการเอาเคล็ด หรือจะทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอด เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุแม่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 13625 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานเจริญก้าวหน้าดี มีความสำเร็จ มีโชคดีในเรื่องของการทำงาน คนว่างงานจะได้งานดีๆทำในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คุณก็มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน ได้เงินมรดก ขายที่ได้ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินสามารถแก้ไขได้ หรือมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ คนวันจันทร์ให้ทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา หรือจะร่วมบุญ สร้างถนนหนทาง สร้างสะพาน สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร เป็นการเสริมดวงในช่วงนี้ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 91054 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ในด้านของการงานมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ งานชิ้นใหญ่ หรืออาจจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รับความร่วมมือ ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี หรือถ้ามีการปรับเปลี่ยนงานก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินสภาพคล่องดีขึ้น มีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินสามารถแก้ไขได้ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันอังคารให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 12547 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะอาจจะมีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหรือมีการปรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนในช่วงนี้นะคะหรืออาจจะรับตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมรับหน้าที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินสามารถพูดคุยกันได้ตกลงกันได้หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันช่วงนี้ถ้าคุณพ่อยังอยู่ให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อนะคะหรือโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือจะร่วมบุญสร้างห้องน้ำนะตามวัดวาอารามต่างๆเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุพ่อเป็นสื่อ เลขที่บ้านเลขที่ทำงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลที่เกิดวันพุธกลางวัน 17438ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้การงานคุณอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะแบบไม่คาดคิดมาก่อนแต่คุณก็สามารถพบทางออกหรือวิธีการแก้ไข นะใช้วิธีการปรึกษาหารือหรือนำข้อมูลมาประกอบในการตัดสินใจหรือในการแก้ไขปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โอกาสคุณอยู่เสมอนะคะอย่าชักช้าต้องกระตือรือร้นนะคะในช่วงนี้นะทำงานอย่าเฉื่อยชาอย่าอืดอาดนะคะสำหรับในด้านของการเงินยังไปได้ถ้าทวงหนี้ในช่วงนี้ยังไม่ได้นะคะหากมีปัญหาเรื่องเงินผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนพุธกลางคืนนะช่วงนี้ให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหรือร่วมงานบวชบวชนาคบวชเณรบวชเนกขัมมะร่วมบุญไปเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 52189ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ในด้านของการงานคุณอาจกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่ทำงานย้ายบ้านนะคะหรือมีการโยกย้ายภายในองค์กรหรือมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการงานส่วนในเรื่องของการเงินนะคะหากคุณได้เคยยื่นกู้กับแบงก์ปัจจุบันแล้วยังไม่ได้รับคำตอบหมอไก่ขอแนะนำนะคะให้ลองเปลี่ยนแบงก์แล้วยื่นกู้ใหม่นะอาจจะได้รับคำตอบที่ดีสำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆนะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส 20145ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องรับภาระหลายๆอย่างหลายๆด้านต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องรอคอยอย่าท้อถอยนะคะเพราะว่าผลสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะงานจะสำเร็จได้ด้วยความอดทนและต้องใช้เวลาส่วนในเรื่องของเงินนะคะการเงินในช่วงนี้ได้รับเงินที่รอคอย หากมีปัญหาเรื่องการเงินสามารถแก้ไขได้ ถ้ามีหนี้สินนะคะ ช่วงนี้ยังเคลียร์ได้ ยังจัดการหามาจ่ายได้ หรือมีคนช่วย ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กนะหรือทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียง เป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลที่เกิดในวันศุกร์ 08192 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในด้านของการงานหากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ อย่าใจร้อน อย่าตัดสินใจโดยความวู่วาม หรือช่วงนี้นะคะ หวังสิ่งใดไม่ค่อยได้รับตามที่คุณหวัง ให้ระวังลูกน้องหรือบริวารจะเอาเรื่องไม่สบายใจหรือข้อผิดพลาดมาให้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ระวังถูกโกงนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ต้องระมัดระวังต้องศึกษาให้ดีนะ และช่วงนี้ถ้าให้ใครยืมเงินอาจจะได้คืนยากนะคะในด้านของการเสริมดวงของคนวันเสาร์ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่ออายุแม่เป็นสื่อหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยอาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 18207ในด้านการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะเข้าไปดูในสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai นะซึ่งอาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ